สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตเป็นรายการที่จะนำพระวจนะคำเป็นความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาสู่คุณผู้ฟังในวันนี้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังเนี่ยนะครับ มีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตนะครับ และในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ผู้ที่บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์วันนี้ให้เราดูด้วยกันนะครับในพระธรรมโคโลสีบทที่2ข้อที่9จนถึงข้อที่10นะครับได้บอกเอาไว้ว่า เพราะว่าในพระองค์นั้นหมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับ สภาพของพระเจ้าดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์ และท่านเองก็ได้บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระองค์ ในข้อ9นะครับได้พูดถึงพระเยซูคริสต์นะครับที่บอกว่าสภาพของพระเจ้านั้นดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์ในพระองค์ คือจริงๆตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เชื่อถือได้ง่ายๆเลยนะครับว่าพระเยซูคริสต์เนี่ย ทรงมีสภาพพระเจ้าดำรงอยู่ในพระองค์อย่างครบบริบูรณ์ เพราะว่าพระองค์ก็ทรงเป็นพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ในข้อที่10ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ผมเองอยากจะย้ำนะครับว่าตรงนี้ได้บอกถึงว่าท่านหรือตัวคุณผู้ฟังเนี่ยผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยได้บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระองค์แล้ว ลองคิดถึงคำพูดตรงนี้ดูนะครับ เพราะตรงนี้เป็นคำพูดที่พูดถึงผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้วทุกคนเลย คำพูดนี้ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะคริสเตียนที่เรียกว่าเป็นคริสเตียนที่เติบโตแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้นำในคริสตจักรเท่านั้น แต่ตรงนี้พูดถึงผู้เชื่อใหม่ ทุกคนที่บังเกิดใหม่แล้วนะครับ ให้เรามาดูนะครับว่าตรงนี้มันมีพลังขนาดไหน และถ้าคุณเข้าใจตรงนี้อย่างจริงจัง รับรองเลยนะครับว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ และมุมมองที่มีต่อชีวิตคริสเตียนของคุณ ซึ่งตรงนี้บอกว่านะครับว่า เราผู้ที่เป็น ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยได้บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระองค์ เรามาคิดถึงคำว่าครบบริบูรณ์นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าครบบริบูรณ์ ความหมายก็คือทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องมี เพื่อที่จะอยู่ในพระเจ้า หรือทุกอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณเป็น ทุกอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณมี พระพรทุกอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณได้รับ ได้ประสบ ได้มีประสบการณ์ พระพรเหล่านี้ได้อยู่ในคุณอย่างเรียบร้อย ครบถ้วนทั้งหมดอย่างครบบริบูรณ์แล้ว ตรงนี้บอกว่าในพระคริสต์ ในพระคริสต์ ความหมายของตรงนี้ก็คือ เมื่อเราเชื่อในพระคริสต์ พระเจ้าก็ได้ใส่พระพรทั้งหมดไว้ในตัวคุณแล้ว พลังทั้งหมดของพระองค์ สติปัญญาทั้งหมดของพระองค์ ความโปรดปรานทั้งหมดของพระองค์ เข้ามาในตัวคุณเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เมื่อพระเจ้ามองดูคุณในพระคริสต์ พระเจ้าก็เห็นว่าคุณครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่คริสเตียนหลายคนเองไม่เข้าใจ แต่ถ้าได้เข้าใจ คริสเตียนก็จะเห็นว่าความเชื่อของเขาจะค่อยๆเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน เราก็รู้ดีใช่ไหมครับว่ามันมีความแตกต่างระหว่างศาสนากับการเป็นคริสเตียน การเป็นคริสเตียนไม่ใช่ศาสนานะครับ แล้วก็ความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ ศาสนาจะบอกเราว่า เราจะต้องทำแบบนั้นก่อนนะ เราจะต้องนะครับ มีโอกาสเป็นเช่นนั้นก่อนนะ ต้องได้มีการกระทำเช่นนี้ก่อนนะ แล้วพระเจ้าก็อาจจะอวยพรหรือให้สิ่งนี้กับคุณ มันเหมือนกับว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความประพฤติที่คนเราจะต้องประพฤติให้กับพระเจ้าก่อน สิ่งที่มนุษย์จะต้องทำด้วยกำลังของตัวเอง แต่การเป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย ซึ่งตรงกันข้ามเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นในศาสนานั้นเนี่ยได้บอกว่าเราจะต้องเหมือนกับว่าพยายามทำความดีประพฤติตัวดีอย่างเต็มที่ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปถึงพระเจ้า แต่ข่าวประเสริฐของคริสเตียนได้บอกเอาไว้ในขณะที่เราเองยังเป็นคนบาป พระเจ้าเป็นผู้ที่เสด็จเข้ามาหาเรา ดังนั้นการเป็นคริสเตียนจึงไม่ใช่เรื่องของศาสนา ข่าวประเสริฐของคริสเตียนนะครับ ได้บอกไว้ว่าเมื่อคุณเชื่อในพระคริสต์ พระเจ้าก็ได้ให้ความชอบธรรมของพระองค์นะครับ ให้ความชอบธรรมของพระองค์มาอยู่ในตัวคุณเลย พระเจ้าได้ให้อภัยคุณแล้ว พระเจ้าอวยพรคุณแล้ว พระเจ้าได้โปรดปรานคุณแล้ว เป็นเพราะว่าคุณอยู่ในพระคริสต์แค่นั้นเองครับ การเป็นคริสเตียนเราไม่ได้ต้องทำก่อนเพื่อที่จะเป็นใครหรือเป็นอะไร เราเชื่อว่าพระเจ้าได้ทำให้เราเป็นผู้นั้นเป็นแบบนั้นในพระคริสต์ แล้วเราก็ค่อยดำเนินชีวิตออกมาจากความเป็นจริงที่อยู่ในฝ่ายจิตวิญญาณของเราออกมาสู่ภายนอกนั่นเองครับ วันนี้ผมอยากให้คุณเปิดใจรับความจริงตรงนี้ว่าในพระคริสต์คุณครบบริบูรณ์แล้ว คุณอาจจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกภายนอกของตัวเอง ความรู้สึกภายนอกของคุณอาจจะบอกว่า โอ้ เรายังไม่ได้ครบบริบูรณ์จริงๆ เรายังขัดสนตรงนั้นตรงนี้อยู่ แต่ตรงนั้นเป็นเหมือนความจริงฝ่ายร่างกายภายนอกเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้คุณจดจ่อกับความจริงในฝ่ายวิญญาณก่อน เป็นความจริงที่บอกไว้ว่าพระคริสต์ในวิญญาณของคุณเนี่ยครบบริบูรณ์แล้ว นั่นหมายถึงคุณได้รับการอภัยจากพระเจ้าอย่างครบถ้วนทุกด้านแล้ว ในขณะนี้เลย คุณเป็นคนชอบธรรมอย่างทุกกระเบียดนิ้วครบถ้วนแล้ว ขณะนี้เลยในพระคริสต์เลย และในขณะนี้คุณก็ได้รับการอวยพรทุกด้านแล้วในพระคริสต์ และในขณะนี้พระคริสต์นะครับ ก็ทรงสถิตอยู่ในคุณอย่างครบถ้วนบริบูรณ์และในขณะนี้ในพระคริสต์เอง คุณก็เป็นผู้ที่พระเจ้ายอมรับทุกประการแล้วนั่นเอง ลองคิดดูนะครับว่าเมื่อคุณดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกแห่งความครบบริบูรณ์ทั้งหมดที่คุณมีอยู่ในพระคริสต์นะครับ รับประกันเลยนะครับว่าคุณเองจะสามารถเอาชนะสิ่งที่ท้าทายคุณได้ทุกเรื่องเลย เพราะสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง มันก็จะมีผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ต่อชีวิตประจำวันของคุณ ดังนั้นวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไปที่ไหนก็ตาม ให้เปิดใจที่จะรับความจริงนี้เลย แล้วก็คิดถึงอยู่เสมอ แล้วก็พูดออกมาด้วยปากของตัวเองว่า ฉันมีความครบบริบูรณ์แล้วในพระคริสต์ ฉันได้รับการอภัยอย่างครบบริบูรณ์ มีความชอบธรรมอย่างครบบริบูรณ์แล้ว เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรัก ทรงยอมรับอย่างครบบริบูรณ์และเต็มล้นไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์แล้ว และเมื่อความจริงของคุณเนี่ยมันเต็มล้นไปด้วยความจริงนะครับ อยู่เสมอ ในความคิดในใจของคุณ คุณก็จะเห็นว่าความเชื่อของคุณทำงานอย่างเกิดผล และคุณจะเห็นชีวิตของตนเอง มีทั้งสันติสุข มีความชื่นชมยินดี นะครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ ที่โดยผ่านทางการงานของพระองค์ ตอนนี้ลูกมีชีวิต อยู่ในจุดที่มีพลังที่สุด ลูกมีชีวิตอยู่ในพระคริสต์ ซึ่งเป็นที่ที่ทำให้ลูกครบบริบูรณ์ ได้รับการอภัย เป็นคนชอบธรรมอย่างครบบริบูรณ์ และได้รับการอวยพรอย่างครบบริบูรณ์ และเป็นผู้ที่พระองค์ทรงยอมรับอย่างเต็มที่ วันนี้ลูกขอเปิดใจที่จะรับเอาความจริงนี้เข้ามาในชีวิต และขอประกาศด้วยความกล้าหาญว่า ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตของเราก็ตาม ผู้ที่เป็นลูกในพระคริสต์ เป็นสิ่งที่ความเชื่อกำลังทำงาน ทำให้มีพลังในชีวิตของลูกเอง และขอขอบพระคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับวันที่ดี และจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยชัยชนะ และขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะนำลูกไปในทางที่ถูกต้องในเวลาอันเหมาะสม และสิ่งดีๆทั้งหมดในชีวิตของลูก ลูกขอถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน และกลับมาพบกันใหม่ในรายการนี้นะครับ ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ